สวัสดีครับ กลับมาพบกับจตุพลชาแนลนะครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอล คู่ดึกคืนนี้นะครับ ระหว่างเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนเปิดบ้านรับการมาเยือนของ หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ในเกมนี้นะครับ ก็เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนก็ไม่มีผลอะไรนะครับ เนื่องจากตกชั้นไปแล้ว แต่ก็ยังเล่นเพื่อศักดิ์ศรีนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลก็ต้องเก็บหวังเก็บชัยชนะให้ได้นะครับ เพื่อลุ้น top four ต่อไป นะครับ ก่อน อื่นเลยนะครับ ก็ไปดูผลงานล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนนะครับก็นัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับเอเวอร์ตัน1-3 แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตัน1-1 แล้วก็บุกไปเสมอกับแอสตันวิลล่า2-2 ฝั่งทีมเยือนนะครับก็ลิเวอร์พูลนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปถล่ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับด้วย4-2นะครับแล้วก็เปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตัน2-0 แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับนิวคาสเซิล1-1นะครับนี่คือผลงานของทั้ง2ทีมนะครับ ก็ไปดูผลงานการเจอกันล่าสุดเลยนะครับ การเจอกันล่าสุดก็ย้อนกลับไปวันที่ 27 ธันวานะครับก็เป็นฝั่งลิเวอร์พูลเปิดบ้านเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยน1-1นะครับ สภาพความพร้อมของนัดนี้นะครับก็ เวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนก็แซมอัลลาไดนะครับถูกทำลายจากที่เคยพาทีมรอดตกชั้นตลอดนะครับก็เป็น โดนทำลายไปเรียบร้อยนะครับสภาพทีมของเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยนนะครับ ก็น่าจะได้กองหลังยืมตัวจากอาร์เซนอลนะครับ ไอซ์ แมเลนไนนะครับ comeback กลับมานะครับ ก็ โรเบิร์ตนอกการ์ดนะครับมิดฟิลด์สกอตแลนด์ที่ผ่าตัดต้องใช้เวลาพักฟื้นก็ อีวานโนวิชก็คงต้อง บาดเจ็บนะครับส่วนทีมเยือนนะครับของกุนซือเจเกนคล็อปนะครับก็ช่วงหลังทำผลงานได้ดีขึ้นนะครับก็มีลุ้นติด top four นะครับตามหลังเชลซี ถ้าชนะนัดนี้ก็จะทำให้แต้มห่างแค่นัดแต้มเดียวนะครับ โดยทางคล็อปก็ น่าจะยึดผู้เล่นจากนัดที่บุกไปถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นำโดยนะครับ โมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับ ดิโอโก้โชต้า โรเบโตเฟมิโนและก็ซาดิโอมาเน่นะครับ นัดนี้นะครับเขาก็น่าจะให้มาเน่กลับมาเป็นตัวจริงนะครับเนื่องจากนัดที่แล้วเนี่ยมาเน่ไม่พอใจหลังจากถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับ ความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับ บุกไปเยือนนะครับ ก็จริงแต่ว่าต้องการ ผลการชนะ ส่วนเวสต์บรอมวิช อัลเบี้ยนได้เล่นในบ้านนะครับ แต่ ตกชั้นไม่มีผลอะไรแต่ต้องเล่นเพื่อศักดิ์ศรีก็มองว่าลิเวอร์พูลน่าจะเป็นฝั่งที่ครองเกมได้มากกว่าส่วนเวสต์บรอมก็น่าจะรอตั้งรับแล้วก็สวนกลับตามสไตล์แซมอัลลาไดซ์แล้วก็เปิดเข้าไปนะครับ ก็น่าจะเป็นนะครับลิเวอร์พูลน่าจะบุกมาชนะด้วยสกอร์2ประตูต่อ0นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ